อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะฮะนี่คือรายการ Dark Never Gameplay นะครับโอ้โหไม่ได้พูดประโยคนี้ซะนานเลยนะฮะอยู่เกม Dead Space สาม แล้วเลือดมันก็ต้องเหลือแดงครับ นะฮะเห็นไหมเลือดเขาเลือดเหลือแดงเพื่อ เฮ้ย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  โอ้ไม่แดงเลยวะตกจากที่สูงขนาดนี้ อะเฮือโอ้ ปวดกระจู้ What the โอ้เชี่ย หายละเย็ด ยิงขายิงขากระทืบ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  เออ กระทืบกระทืบ กระทืบ อย่าเหลือหัวไว้ โอ้ เออ เริ่มเหตุการณ์อย่างนี้ครับ คุณละเกียรติ มันจะใกล้จะมืดแล้วด้วยแหม่แต่ก็ยังดีครับภาคภาคสองมันเริ่มมาก็มืดเลย มันอยู่ในยาน ก็ไม่มีทางสว่างแหละ ไฟก็ไม่เปิดตบนั่นไง นั่นไงนั่นไง เช็คครับ เยี่ยม รูท เช็คครับเราควรจะเช็ค ให้ถี่ถ้วน เช็ค ทุกอย่างก้าว เช็ค เช็คทุกอย่างก้าว เยี่ยมหัวหลุด กระทืบซ้ำ เสียงปิดประตูทำกูตกใจมาก เช็คทุกอย่างก้าว เอ้ยนั่นไง เอ้ยยังไม่ตาย เช็คทุกอย่างก้าวครับ ยังไม่มีไซโคคิเนซิสเซ็งเป็ด อะไรวะเต็มแล้ว โอเค เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์เอ้ย กระทืบกระทืบไอ้สัส ครับเราต้องคุมเกมอย่างใจเย็นครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนแนวฮะ ทำไรน้อง นี่ครับเราต้องคุมเกมไอ้สัตว์โอ้โหบัดซบ บัดซบบัดซบบัดซบอ่ะ บัดซบ คุมเกมอย่างใจเย็นครับ ในเมื่อยาเต็มแล้วก็ พร้อมที่จะสลายยาหนึ่งขวด โอ้ไม่มาแล้วนะไม่มานะ เห็นไอเทมแล้วมันกดกดเก็บไม่ได้ เชี่ยกูวิ่งแล้วสัตว์เพลงเพลงแม่งหลอน เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว in process อุ้ยเชี่ยตกใจ เออ แหมพอไม่ได้
Isaac,
เล่น Dead Space นานนี่มันก็
have you reached the extraction team yet?
All dead. Danik got here first.
ชวน
Fuck.
หลอน จริงๆ
Then find a way out of the city. I'm coming in with the Eudora.
Washington Station's not far.
เออโอเค
I can ride one of the trains out.
Good plan.
ไม่ drop ไม่ drop
See you on the tracks.
ไปกด Alternate ดีอะ ไอ Escape ก็ต้องเตรียมพร้อมสถานการณ์ครับ Clear
This is an emergency broadcast.
Yes
For your safety, this area will be locked down until further notice.
ผมเจอ Figure Marker ไม่อยาก ได้หรอ
Stay calm and remain indoors. Help is on the way.
ครับเอ่อ กูละกลัวจริงๆ เล่นคนเดียว เชี่ยอย่าเสียงดังสิ เห็นไหมใครร้อง โอเค เคลียร์ โอ้โห หลอนเลยสัตว์ เปิดไฟดิสโก้ด้วยมึง ประตูแม่งก็เสือกปิด ยาเนี่ยมึงก็เกลื่อนเลย บ้านขายยาเฮ้ย โอเค เคลียร์ ไม่ครับ ทุกครั้งที่เล่นครับจะมีโทรศัพท์มานะฮะ ครับ เคลียร์ธุระเสร็จสักที ก็ถ้าไม่ตอบนี่ก็ไม่รู้เลยว่าเย็น อุ้ย กูไม่ต้องการลูกอม ไม่ต้องการลูกอม เสียง โอ้โห ไอ้เชี่ยกูทำกูตกใจหมด ทำไมมันเงียบงี้วะ ทำนองเพลงอย่างนี้ครับ โอ้โห มากันเป็นแก๊ง แก๊งโอรส อย่าวิ่ง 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 อย่า พัดมาคัตเตอร์ พัดมาคัตเตอร์ อย่าวิ่ง อย่าดิ้น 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 หนูอย่าดิ้น อย่าดิ้น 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 โอ้ยอย่าดิ้น อุ้ยอย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่า อย่าดิ้น เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทำไมเพลงยังอยู่วะ อย่าดิ้น โอ้ เชี่ย มันไม่มีผล ก็แปลว่ามันก็ไม่ใช่มันก็ใช่อยู่อ่ะมันแทบจะไม่ โอ้ เฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลามปามโทรศัพท์ เออไม่ได้ ไม่ได้อย่างเงี้ย ถัดมาคัตเตอร์ดีกว่าปลอดภัยครับสบายใจหายห่วง ตัดขาโชโช นะครับยิงขาครับได้โล่ครับยิงขานี่ดีสุดนะ โอเคเยี่ยม เป้งมันจะล็อกขึ้นทุกภาคครับ ภาคสองนี่ออกแนวน่ากลัวภาคสามนี่ล็อกเลย มาเนี้ยมาเนี้ยเสียง เสียงเหี้ยๆอย่างนี้ อุ้ย ไม่ต้องไม่ต้องเลยมึง เงียบไปเงียบเงียบตลอดกาล In process กำลังทำงาน สัตว์อย่าเพิ่งคอดีว่า เออเดี๋ยวกูออินแม่งเลยเฮีย เฮ้ย ขยับได้ไงวะ จะหลอนขึ้นโอ้โหเซฟอิงละ โอ้แค่นี้ก่อน หัวใจจะวาย